วันนี้โอเล่พามาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ร้านที่เป็นร้าน
ปกติคนจะเยอะกว่านี้นะครับวันนี้คนไม่ค่อยมีเลย นี่ใกล้จะสิ้นปีนะครับวันนี้วันที่18 ธันวาคมนะครับ 64
ไปไม้นั่งเรือเที่ยวกันก่อนได้เลยนะครับท่านละ50 บาท
เนี่ยลงได้เลยพี่
นะครับไปวัดบางกุ้งกันด้วยนะครับ
ลงได้พี่ลงได้เลยนะเรือออกเลยพี่ลงก็เรือออกได้เลย
ใครเข้ามาดูฝากกดติดตามโอเล่ด้วยนะครับ
ครับที่นี้เรือใกล้จะออกแล้วนะครับเที่ยวใกล้นะครับวัดห้าวัดนะครับ ใกล้ปีใหม่นะครับถือโอกาสไหว้พระขอพรกัน แล้วก็ต่อไปลงเรือก็เรือออกแล้วนะครับ
เดินเที่ยวตลาดกันครับ
ไปกับท่านละ50 บาทนะครับ
วันนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์เรามาเดินเที่ยวตลาดกันดีกว่า
ท่านใดจะไปเที่ยวนี้เชิญนะครับ
คนเยอะเหมือนกันตรงนี้ เดินหาอะไรกินกันครับ
ต้องเดินกันเลยนะครับไปกับ50 บาทนะครับ
ข้าวแกงครับ20เท่ากันครับ
ตาลสดครับ
เข่งใหญ่40 บาทครับเข่งเล็ก20 บาทครับ เชิญเรื่องของฝากของพวาเลยครับ ขอบคุณครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับหาอะไรกินอร่อยๆเดินชมตลาดกัน ตลาดน้ำอัมพวานะครับ อันนี้ตลาดข้างใน คลองข้างนอกคลองครับ
ก่อนได้นะจ๊ะ มะพร้าวแก้วอร่อยอร่อยจ้า สด80จ้าถุงเล็ก100ถุงใหญ่150ค่ะพี่ครึ่งโลค่ะ ไส้ไก่อร่อย อย่างเดียวนะคะ น้ำ20
ขอบคุณมากนะครับ
เอาสองชุด ทำไมมันหาไม่เจอ มันจะเป็นเหมือนปลาแบบเป็นเค็มอะพี่ที่เขาไม่ยำกันอะ
ราคานะคะแม่ค้า20 บาทจ้า
หลังจากเดินเที่ยวตลาดมาแล้วครับ เราก็จะเดินกลับขึ้นสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เราจะข้ามสะพานกลับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
เชิญครับ3 นาทีเรือออก
คนเยอะมาก
3 นาทีเรือออกนะครับ
ตามไปเหรอ3 โมงครึ่งนะพี่เนี่ยมันน่าจะ
มีท่านใดจะไปด้วยไหมครับเที่ยวนี้ไม่ถึง3 นาทีเรือออกนะครับ
ของกินนี่แหละ
ข้าวเหลืองแพงนะ
ได้ยินนะ ฮะไม่ได้ยินนะ
อันนี้เรามาอยู่กลางสะพานข้ามคลองนะครับ
ไม่เห็น น่ะ เพราะตอนนั้นเรากินมันอยู่ในเรือ
สองฝั่งซ้ายขวาของสะพานนะครับเป็นตลาดครับ เราก็เดินลงสะพานมาครับ ซ้ายขวาของสะพานนะครับ เป็นตลาด
สองท่านสามท่านเราพี่ สองท่านสามท่านออกเลย เรามีสมาชิกร่วมเดินทางเดี๋ยวหลายท่านเรามีก็ไม่ต้องรอนานด้วยสองท่านสามท่านเราพี่สองท่านสามท่านออกนะ50 บาทกับ500แล้วสองท่านสามท่านออกเลยนะครับตรงนี้ ครับท่านใดจะไปนี้ลำเลียง
เราข้ามมาอีกฝั่งนะครับ ของตลาดเมื่อกี้ อันนี้เรามาเดินอยู่ริมคลองนะครับ ตลาดริมคลอง
เป็นหมูสองไส้กรอกหนึ่ง บอกมา
เมื่อกี้ตอนแรกเราเดินมาฝั่งนู้นนะครับ เราข้ามสะพานอันนู้นนะครับ พอมาอีกฝั่งของสะพานนะครับ ไม่มีคนเลยครับ ดูนะครับ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามโอเล่ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าโอเล่จะพาไปเที่ยวใหม่ สวัสดีครับ